สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็พ่อควานก็มาตัดหญ้านะครับผม นี่นะครับผมแปลงหญ้าของน้องมุกก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม แปลงหญ้าของน้องมุกนะครับผมก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม ก็จะตัด อ่าเศษหญ้านี้ออกนะครับผม ตัดเศษหญ้า ตรงนี้ออกนะครับผมเพราะว่า หญ้าเกิดบางมากเลยนะครับผมบางมากนะครับผมว่าจะปลูกแซมใหม่นะครับผม ต้นหญ้าปลูกห่างมากเลยนะครับผม <coughs> อันนี้น้ำก็ท่วมมาถึงนี่แล้วนะครับผมน้ำก็ขึ้นมาฝั่งอ่าถึงฝั่งนี้แล้วถึงนี่แล้วนะครับผม ถึงบริเวณนี้แล้วนะครับผม ดูนะครับผมน้ำขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม ดู ฝั่งนาของคุณป้านะครับผมนาของคุณป้านะครับผมอ่าเจ้าของที่แปลงนี้นะครับผม ของที่แปลงนี้นะครับผม นี่นะครับผม ฝั่งนี้ถึงนู่นเลยนะครับผมก็น้ำท่วมหมดเลยแล้วนะครับผม ก็น้ำท่วมหมดแล้วนะครับผม แปลงนา ทุ่งนาของคุณป้านะครับผม ก็ บริเวณนี้ก็ถึงนู่นนะครับผม น้ำท่วมถึงนู่นนะครับผม น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมฝนก็จะตกแล้วนะครับผม พ่อควานยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับผม <coughs> ตัดแต่หญ้าออกจากแปลงนะครับผม ตัดแต่หญ้าออกจากแปลงนี้นะครับผม ก็จะ เอาเศษวัชพืชอ่าที่ชะน้องมุกไม่กินนะครับผมตัดออกนะครับผม นี่นะครับผม แปลงหญ้าของน้องมุกก็เหลืออยู่นิดเดียวนะครับผม หญ้าแปลงนี้ก็เหลืออยู่นิดเดียวนะครับอยู่ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ
ไม่ตัวเนี่ยเนี่ยก็
ฮะ
ไม่ตัวเนี่ย ไม่ได้ เนี่ยบ่เลย
เออ
เนี่ยใส่กัน
ไหลลองเลยนี่ ไหลตันแล้ว
มันไม่น่าจะจอย
อืม
จับ นี่ไอ้เตี้ยมุดดู แต่ก็ไอ้อันนี้จะลองด้วยน้องตรงย่างจะลองบ้าที่ตั้งให้เป็น
อ๋อ
เออได้ว่าบ่
นี่นะครับผม
ก็ต้องเรียกช่วยมุดจ่า
คือฮะนี่โครงเกลี้ยมุดจุจาย
จะลองน้อยน้องมือถึงย่างจะลองโยต่อต่อจะลอง วัน อันนี้เลย นั่งรอด้วย เรื่องอะไรต้นด้วย
แรงยางของน้องมุกเรือเรือยุบแค่นี้
ที่ไหนหอนตัวทำไม
ไป
จับจับไปหอนทำไม
ไปเบิร์ดเขาจอทำไมทึน จอแซมทึน
ชอบแซ่บเนี่ย
<coughs>
บอกว่าเนี่ยเจ้าประเสมบ้านนี่
อืม นี่นะครับผมก็ เหลืออยู่แค่นี้นะครับผมแปลงหญ้าของน้องมุกนะครับผม เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับผม ก็ตัดได้ไป วัน สองสามวันอีกนะครับผม ก็จะหมดแล้วนะครับผม ก็มี ควายนะครับผมเข้ามากินนะครับผม นี่นะครับผม แปลงหญ้าของน้องมุกนะครับผม อันนี้เช่าเราเช่าของคุณป้านะครับผมป้าอยู่ข้างบ้านนะครับผม เช่าที่แกปลูกนะครับผม ฝั่งทางนี้ไม่ค่อยนะไม่ไม่ค่อยขึ้นนะครับผมอ่าบางมากเลยนะครับผมขึ้นแบบไม่เยอะนะครับผม แต่ทางนี้ก็จะหนาหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราใส่ต้นลำเยอะนะครับผมต้นพันธุ์เยอะนะครับผม นี่นะครับผม แปลงหญ้าน้องมุกนะครับผมก็สวยสดงดงามนะครับผม นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม ถ่ายแปลงหญ้าให้น้องกงน้องมุกนะครับผมให้อ่าแม่ๆได้รับชมนะครับผมสวัสดีครับ